สวัสดีค่ะ ฟังเพลินตอนนี้มีเรื่องราวของหลวงพ่อกลั่นธรรมโชโต แห่งวัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านถือเป็นหนึ่งในสิบอริยสงฆ์ผู้มีพลังจิตอันแก่กล้า ที่สามารถบังคับกบใส่ไม้ให้ใส่ได้ทั้งไปแล้วก็กลับ จากเรื่องราวของสิบสุดยอดเกจิอาจารย์ตำนานกบใส่ไม้ ที่ท่านสามารถไปย้อนฟังได้ในตอนหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าในช่องฟังเพลินแห่งนี้นะคะ แต่สำหรับเรื่องราวของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการามหรือวัดพระญาติในตอนนี้ ท่านก็ถือเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธาคมอันแก่กล้า น่าเคารพนับถือ และได้รับการกล่าวขวัญอีกรูปหนึ่งแห่งสยามเช่นเดียวกัน ก่อนไปรับฟังขอขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับฟัง เป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามหรือว่าทักทายกันเข้ามา ผ่านช่องทางของช่องฟังเพลินแห่งนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ตำนานเกจิดังแห่งสยาม หลวงพ่อกลั่นธรรมโชโต วัดพระญาติการาม ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อกลั่นถือเป็นสุดยอดพระมหาเถราจารย์ในตำนานแห่งเมืองกรุงเก่าอีกรูปหนึ่ง ผู้ทรงฌานอภิญญาแก่กล้า มีวิทยาคมเข้มขลัง มากด้วยบุญญาภินิหารในฌานภาวนา เกิดราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ตรงกับปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ตำบลอรัญญิก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวมีฐานะยากจน พ่อแม่รับจ้างทั่วไป ต้องต่อสู้เพียงลำพัง เดิมมีชื่อว่าอู๊ด แต่บิดาเห็นว่าเป็นเด็กเฉลียวฉลาดและกล้าหาญ จึงเปลี่ยนให้ใหม่ ชื่อว่ากลั่น เรียนหนังสือและวิชาช่างในสำนักวัดประดู่ทรงธรรมกับหลวงพ่อม่วง ซึ่งเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้มาก สมาธิแก่กล้า เก่งทางวิปัสสนากรรมฐาน และมีความรู้ทางธรรมสูง เมื่อเป็นหนุ่ม ท่านศึกษาวิชากระบี่กระบองและอาวุธไทยโบราณทุกชนิด ตั้งแต่ดาบเดี่ยว ดาบสองมือ หอก แหลน หลาว ง้าว โตมอน ไปจนถึงมวยไทย เวลารำกระบี่กระบองหรือว่ารำกลอง ได้รับเสียงชื่นชมว่าสวยยิ่งนัก เพราะเคยเล่นโขนเป็นตัวหนุมานในโรงของเจ้าพระยาเทเวศ วงศวิวัฒน์ หรือหม่อมราชวงศ์หลานกุญชรมาก่อน เป็นผู้รักการต่อสู้ เป็นนักเลงตัวจริง เป็นที่ครั่นคร้ามของคนทั่วไป ด้วยความที่เป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว มีชั้นเชิงในการต่อสู้ มีชั้นเชิงในวิชากระบี่กระบองเป็นอย่างมาก เมื่อเรียนมาแล้วท่านก็ยังฝึกฝนด้วยตัวเอง การชกมวยของท่านดังกระฉ่อนไปไกล อีกทั้งรูปร่างหน้าตาคมคาย รูปร่างโปร่ง ผิวขาวหมดจด เป็นเสน่ห์ต่อฝ่ายตรงข้าม ทำให้ท่านมีศัตรูมาก บางครั้งถึงขนาดถูกดักทำร้าย แต่ก็ถูกท่านปราบมาแล้วอย่างง่ายดาย ความรู้ของท่านทางด้านอาวุธโบราณและก็มวยไทยไปจนถึงวิทยาคม เล่าเรียนมาจากหลวงพ่อเท่ารอด หรือหลวงพ่อเท่ารอดเสือ วัดประดู่ในทรงธรรม พระอาจารย์เดียวกับหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ลูกศิษย์ของหลวงพ่อกลั่นที่ได้ศึกษาจากตำราสำนักนี้ เช่นหลวงปู่ศรีวัดสแก และอาจารย์เฮงไพรวันเป็นต้น ในสมัยที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ สำนักวัดพระญาติการาม ก็ได้ผลิตนักกระบี่กระบองที่มีชื่อเสียงมากมาย ลูกศิษย์หลวงพ่อกลั่นในสมัยนั้น มีทั้งมาเรียนวิทยาคม เรียนกระบี่กระบองป้องกันตัว หรือว่าเรียนกลองยาวเล่นในพิธีบวชนาค สงกรานต์ แห่ผ้าป่าแห่กฐิน วิชาเหล่านี้ท่านลงมือสอนด้วยตนเองทั้งสิ้น นอกจากจะเก่งทางวิชาการกระบี่กระบอง วิชามวยไทยในแบบการป้องกันตัวต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ท่านก็สนใจวิชาอาคมขลัง สมัยก่อนต้องหนังดีคงกระพันชาตรีใครตีไม่แตก จะเป็นวิชาเสกหมากเสกใบพลูกินให้เหนียว เสกน้ำอาพัดฟันแทงไม่เข้า นอกจากนี้ท่านยังเรียนวิชาปลาไหลเผือกจับไม่ติด เวลาเข้าประจันด้วยศัตรูที่มีมากกว่าจะจับอย่างไรก็หลุดไปหมด เรียกว่าท่านใช้ชีวิตมาอย่างโชคโชน ในที่สุด ท่านก็เบื่อชีวิตที่ผ่านมาที่หาแก่นสารอะไรไม่ได้ อีกประการหนึ่งที่ท่านค้นพบว่า วันนี้ชนะได้ วันต่อไปก็อาจจะแพ้ ไม่มีใครที่จะชนะไปได้ทุกครั้ง ท่านเองก็เคยล้มพวกนักเลงใหญ่มาแล้ว ต่อไปก็คงต้องถูกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทน ล้มท่านบ้าง ผู้คนที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ชั้นเชิงการต่อสู้และการหักหลัง ท่านก็พบเห็นมาแล้ว ท่านจึงตัดสินใจบวช และเมื่อครั้งอุปสมบท ท่านก็ละวางอาวุธและความเป็นนักเลงขมังอาคม เป็นพุทธบุตรได้อย่างประเสริฐ และครองผ้าเหลืองจนมรณภาพ หลวงพ่อกลั่นอุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ที่วัดประดู่ทรงธรรม ได้รับฉายาในทางธรรมว่า ธรรมโชติ แปลว่าผู้เจริญรุ่งเรืองในธรรม วัดประดู่ทรงธรรมเป็นวัดเก่าแก่ มีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ภายหลังเสียกรุง วัดถูกทิ้งร้างอยู่ระยะหนึ่ง และได้รับการบูรณะฟื้นฟูให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ในสมัยหลวงพ่อรอด เป็นแหล่งรวมพุทธศาสตร์และศิลปศาสตร์หลายแขนง ทั้งตำราพิชัยสงคราม เพลงมวย กระบี่กระบอง ตำรายาสมุนไพร เวทมนต์คาถา มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจำนวนไม่น้อยที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาจากสำนักวัดประดู่ทรงธรรมแห่งนี้ เช่น หลวงพ่อกี วัดหูช้าง หลวงปู่เทียม วัดกษัตราธิราชวรวิหาร หลวงปู่ดู่วัดสแกเป็นต้น ระหว่างจำพรรษาที่วัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อกลั่นได้ศึกษาพระปริยัติธรรมและสรรพวิชาต่างๆ จากนั้นจึงออกธุดงค์และย้ายไปจำพรรษาที่วัดพระญาติในเวลาต่อมา สำหรับวัดพระญาติการามนั้นชื่อเดิมว่าวัดพบญาติ ก็เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองกรุงเก่ามาแต่อดีต แม้สงครามเสียกรุงจะทำให้วัดหยุดความเจริญไปพักหนึ่ง แต่ก็กลับมาเจริญอีกครั้งในที่สุด ด้วยบารมีของหลวงพ่อกลั่นนั่นเอง หลวงพ่อกลั่นเป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน ด้วยท่านมีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารี การเดินธุดงค์ในป่าทำให้ท่านมีความเชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรและการแพทย์แผนโบราณ ช่วยสงเคราะห์ชาวบ้านชาวป่าที่เจ็บป่วยมาโดยตลอด ด้วยชื่อเสียงของท่านที่โด่งดังไปทั่ว ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระอาจารย์อื่นๆในลุ่มเจ้าพระยา เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า พระองค์ท่านชอบวิชาอาคมขลังและด้านความรู้ทางสมุนไพร ก็ยังเสด็จไปกราบท่านและฝากตัวเป็นศิษย์ และก็ยังได้พบกับความขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประจักษ์มาแล้ว พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อกลั่นเป็นพระอาจารย์ของท่านอีกรูปหนึ่ง สาเหตุที่ทำให้พระองค์เดินทางไปกราบหลวงพ่อที่วัดพระญาติก็เนื่องมาจากว่าเย็นวันหนึ่ง ทรงทอดพระเนตรเห็นทหารเรือสองนายทะเลาะวิวาทกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ ทหารเรือที่ตัวเล็กกว่า ถูกคนตัวโตฟาดด้วยท่อนไม้จนล้มคว่ำ แต่กลับลุกขึ้นมาได้ และก็ตอบโต้คนที่ตัวโตกว่าจนเกือบจะเสียท่า เมื่อนำตัวมาสอบถาม ก็ไม่ปรากฏว่ามีบาดแผลแต่อย่างใด คงมีแต่รอยฟกช้ำบวม สอบถามด้วยความว่าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อวัดพระญาติเมืองกรุงเก่า ด้วยความสนพระทัย กรมหลวงชุมพรจึงได้นัดหมายเดินทางไปวัดพระญาติโดยมีทหารเรือร่างเล็กเป็นผู้นำทาง เมื่อเรือพระประเทียบลอยลำอยู่ใกล้ศาลาท่าน้ำวัดพระญาติ ทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังสรงน้ำอยู่หน้าวัด เมื่อขึ้นมายืนบนไม้กระดาน มีปลาปักเป้าติดอยู่หน้าแข้งของท่านหลายตัว ท่านก็ก้มตัวลงปลดปลาปักเป้าออกจากหน้าแข้ง โยนกลับลงน้ำ ปากก็บ่นรำคาญเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความที่ปลาปักเป้ามีฟันที่แหลมคม เมื่อกัดลงบริเวณใด เนื้อบริเวณนั้นก็อาจจะหลุดติดมาด้วย เป็นที่หวาดกลัวของคนที่ลงเล่นน้ำ แต่หลวงพ่อกลั่นท่านคงกระพัน ฟันอันแหลมคมของปลาปักเป้าจึงทำอะไรท่านไม่ได้ กรมหลวงชุมพรเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวโดยตลอดจึงคิดอยู่ในใจว่าการเสด็จมาวัดครั้งนี้ไม่ผิดหวังแน่ จึงเสด็จขึ้นจากเรือไปกราบนมัสการหลวงพ่อกลั่นที่กุฏิและขอเรียนวิชา การพบกันในครั้งนั้นก็เป็นเหตุให้หลวงพ่อกลั่นได้แนะนำให้กรมหลวงชุมพรหาโอกาสไปกราบหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเมืองชัยนาทอีกด้วย พูดถึงปลาปักเป้าหน้าวัดก็มีอีกเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจค่ะ มีเรื่องเล่าอยู่ว่าในครั้งหนึ่งเมื่อสมัยที่หลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ที่คลองข้างวัดของท่านมีปลาปักเป้าชุกชุม ลูกศิษย์วัดมาลงอาบน้ำก็จะถูกปลาปักเป้ากัดบ่อยๆ เดือดร้อนหลวงพ่อต้องหายามารักษา อยู่มาวันหนึ่ง หลวงพ่อก็ได้สั่งให้เด็กลงเล่นน้ำเพื่อล่อให้ปลาปักเป้ามากัด ปลาปักเป้าก็กัดติดเนื้อเด็กอย่างไม่ปล่อย แต่เด็กที่เป็นเหยื่อล่อปลากลับไม่มีบาดแผลสักคน จากนั้นหลวงพ่อจึงเอาปลาเหล่านั้นใส่ลงไปในถังน้ำ แล้วเอามือจุ่มลงไปในถัง คนอยู่พักหนึ่งก็เอาปลาไปปล่อยริมคลองหน้าวัดเหมือนเดิม แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ เพราะว่าตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเด็กวัดถูกปลาปักเป้ากัดอีกเลย คนในสมัยก่อนที่ท่านได้เห็นหลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าด้วยรูปลักษณ์ของหลวงพ่อกลั่น ท่านจะดูเป็นนักเลงโบราณ หน้าตาค่อนข้างดุ พูดจาโผงผาง แต่จริงๆแล้ว ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับสัตว์ทั้งหลาย ท่านชอบเลี้ยงสัตว์ ทั้งลิง นก สุนัข แมว กา ไก่ ชะนี และสัตว์ทุกชนิดนั้นก็จะเชื่องกับท่านมาก ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะมาจำวัดที่วัดพระญาติ คราวหนึ่ง ท่านได้เดินทางกลับจากออกธุดงค์มาถึงวัดพระญาติในเวลาค่ำ ท่านพิจารณาว่าวัดนี้เงียบสงบดี เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม สามารถเจริญสมาธิและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้สะดวก ท่านจึงได้ปักกลดพักอยู่บริเวณวัดในคืนนั้น รุ่งเช้าก็มีชาวบ้านมาตักบาตร ขณะรับบาตร หลวงพ่อก็มองไปทั่วบริเวณวัด เห็นมีสุนัขแมว มีนก มีกาอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งสัตว์พวกนี้คล้ายมารอคอยอาหารด้วยความหิวโหย หลวงพ่อกลั่นเป็นพระที่มีเมตตาจิตสูง ท่านจึงนำข้าวที่ชาวบ้านใส่บาตรมาให้ แบ่งโปรยให้ทานสัตว์เหล่านั้นได้กินจนอิ่ม จากนั้นท่านจึงฉันเช้า ท่านปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันเป็นประจำ ทำให้ชาวบ้านที่มาตักบาตรเห็นวัดปฏิบัติของท่านน่าเลื่อมใสศรัทธา จึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษาที่วัดพระญาติ ซึ่งหลวงพ่อกลั่นก็ยินดี เพราะท่านพิจารณาแล้วว่าวัดแห่งนี้สงบไม่มีคนพลุกพล่าน มีพระจำพรรษาเพียงไม่กี่รูป บริเวณวัดร่มคลึ้มเป็นป่าสแก มีต้นไม้ใหญ่เยอะเหมาะแก่การจำศีลภาวนา ประกอบกับท่านเป็นพระที่ชอบสันโดษ ชอบอยู่อย่างง่ายๆ เล่ากันว่าท่านไม่ค่อยพิถีพิถันยึดติดกับอะไรมากนัก ในกุฏิของท่านจึงไม่มีสมบัติพัสถานที่มีค่า มีเพียงเสื่อผืนหมอนใบ และเครื่องอัฐบริขารที่จำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้น มีเรื่องเล่าถึงหลวงพ่อกลั่นอีกว่า ทุกเช้าหลังจากบิณฑบาตกลับมาแล้ว ท่านจะต้องโปรยข้าวส่วนหนึ่งให้กับนกกาหมาไก่ลิงที่ออกมาคอยให้ได้กินกันจนอิ่มท่วนทั่ว ชาวบ้านละแวกวัดจะได้เห็นหลวงพ่อกลั่น เดินอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์อยู่เป็นประจำทุกวัน ชาวบ้านและเณรในวัดจึงพากันสงสัยว่าทำไมสัตว์จึงชอบเดินตามท่าน เมื่อสงสัยจึงต้องมีการทดลองเพื่อสอบหาความจริง ในวันหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อกลั่นไม่อยู่ มีพระรูปหนึ่งแอบนำผ้าเหลืองของหลวงพ่อกลั่นมาปลอมเป็นหลวงพ่อทุกอย่าง แล้วทำเป็นเดินขึ้นมาจากเรือ คล้ายกับว่าเพิ่งจะกลับมาจากวัด พอเดินผ่านสัตว์ต่างๆที่เคยได้ข้าวปลาอาหารจากหลวงพ่อ ปรากฏว่าสัตว์เหล่านั้นก็เฉย เพราะจำได้ว่านั่นไม่ใช่หลวงพ่อ นั่นก็คงเป็นเพราะความเมตตาที่แผ่ออกมา ทำให้สัตว์เหล่านั้นจดจำหลวงพ่อได้เป็นอย่างดี เพราะพวกมันสัมผัสรู้ได้นั่นเอง หลวงพ่อกลั่นไม่ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระญาติ ทุกๆเช้าเมื่อออกบิณฑบาต พระสงฆ์ในวัดจะต้องพายเรือไปตามลำน้ำ ซึ่งจะมีชาวบ้านมารอตักบาตรทั้งสองฝั่ง ชาวบ้านจะรู้ว่าเรือลำไหนเป็นของหลวงพ่อกลั่น เพราะจะมีจุดสังเกตก็คือ เรือของหลวงพ่อจะมีสีดำสนิท ปกคลุมไปตั้งแต่หัวเรือไปจรดกลางลำเรือ สีดำเหล่านั้นคืออีกานับสิบสิบตัวที่มาเกาะเรือของหลวงพ่อ และเวลาชาวบ้านมาลงตักบาตรแก่หลวงพ่อที่ท่าน้ำ อีกาทั้งฝูงก็จะบินวนรอบๆเรือไม่ไปไหน พอชาวบ้านตักบาตรเสร็จ มันก็บินกลับมาเกาะเรือเหมือนเดิม ส่วนอาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายหลวงพ่อจนเต็มลำเรือนั้น เหล่าอีกาไม่แตะต้องเลย พอเรือมาถึงวัด หลวงพ่อก็จะให้ลูกศิษย์ขนสำรับขึ้นไปก่อน ตัวท่านจะอุ้มบาตรมาทีหลัง แล้วก็จะมีอีกาอีกฝูงหนึ่งคอยรอรับท่านอยู่หน้าวัด มันจะบินรุมล้อมหน้าล้อมหลังเป็นกลุ่มแทบไม่เห็นองค์หลวงพ่อเลย เมื่อได้เวลาฉัน หลวงพ่อจะจัดแบ่งอาหารเป็นหมวดหมู่ เตรียมให้อีกา หมาแมว อีกาฝูงใหญ่จะคอยรอท่าอยู่ห่างๆ พอหลวงพ่อนั่งเรียบร้อย พอเปิดฝาบาตรจะลงมือฉัน อีกาทั้งฝูงก็จะกระโดดไปที่กองอาหารแล้วก็ลงมือจิกกินทันที ว่ากันว่าหลวงพ่อกลั่น ท่านสามารถจะสื่อภาษาสัตว์กับอีกาเหล่านั้นได้ด้วย เพราะบางครั้งที่มันแย่งอาหารจิกตีกัน หลวงพ่อจะพูดด้วยเสียงเบาๆ แล้วอีกาก็หยุดตีกันทันที แล้วก็ค่อยๆกินอย่างสงบเงียบ ปัจจุบันเรือลำที่หลวงพ่อกลั่นใช้บิณฑบาตทุกเช้า ทางวัดพระญาติก็ได้บูรณะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ให้ญาติโยมได้ไปเยี่ยมชมกันได้ หลวงพ่อกลั่นท่านมักแสดงอภินิหารให้ใครหลายคนได้ประจักษ์หลายต่อหลายเรื่อง มีอยู่คราวหนึ่งในช่วงออกพรรษา ซึ่งพระสงฆ์ตามวัดต่างๆ นิยมออกธุดงค์เพื่อแสวงหาความสงบวิเวก และโปรดพุทธบริษัทที่อยู่ในชนบทห่างไกล หลวงพ่อกลั่นพร้อมด้วยคณะลูกศิษย์ก็ออกธุดงค์เช่นกัน โดยตั้งใจจะไปนมัสการพระเจดีย์ในเมืองพม่า เมื่อคณะของหลวงพ่อรอนแรมเดินทางมาถึงแม่น้ำสะโตง ซึ่งกว้างใหญ่มาก แต่หาเรือแพข้ามฟากไม่ได้ หลวงพ่อกลั่นจึงต้องหาทางข้ามด้วยตัวเอง ท่านจึงสั่งให้พระภิกษุที่ร่วมธุดงค์กับท่าน เอาผ้าผูกตาให้หมด แล้วเกาะจีวรตามท่านเป็นแถวเรียงหนึ่ง แต่มีข้อห้ามอย่างหนึ่งคือไม่ให้พูดจากัน พอถึงฝั่งแม่น้ำฟากนั้น จึงบอกให้เอาผ้าผูกตาออก และน่าอัศจรรย์ที่พระแต่ละรูปไม่มีใครที่จีวรเปียกน้ำเลย และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าหลวงพ่อท่านพาข้ามมาด้วยวิธีใด อีกครั้งหนึ่งคือเมื่อคราวที่หลวงพ่อและพระลูกวัดพระญาติรับกิจนิมนต์ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ครั้นใกล้เวลาที่เขานิมนต์ปรากฏว่าฝนตั้งเขาทำท่าจะตก พระที่เดินทางไปกับหลวงพ่อเตือนให้ท่านรีบไปจะได้ไม่โดนฝน แต่หลวงพ่อกลับบอกให้พระเหล่านั้นล่วงหน้าไปก่อน ส่วนท่านจะตามไปทีหลัง และพอท่านออกจากวัด ฝนก็ตกไล่หลังท่านเรื่อยไปจนถึงบ้านงาน แต่ตัวท่านกลับไม่เปียกฝนเลย หรืออีกเรื่องหนึ่งที่เล่ากันว่า มีชายชาวจีนผู้หนึ่งมาขอน้ำมนต์ โดยนำไหใส่น้ำตั้งไว้ใกล้ๆตัว รอจังหวะยื่นให้หลวงพ่อเพื่อให้ท่านช่วยทำน้ำมนต์ หลวงพ่อไม่ได้รับไห แต่กลับบอกกับชายจีนผู้นั้นว่าน้ำมนต์ทำให้แล้วอยู่ในไห ชายผู้นั้นก็ประหลาดใจ ด้วยหลวงพ่อยังไม่ได้เป่าคาถาหรือว่าจุดเทียนหยดลงในน้ำเลย ชายผู้นั้นจึงบอกลาพร้อมกับนึกตำหนิหลวงพ่อในใจที่ไม่ยอมทำน้ำมนต์ให้ ระหว่างทางกลับบ้านจึงเทน้ำจากไหทิ้ง ปรากฏว่าน้ำที่อยู่ในไหไม่ยอมไหลออกจากไห หลังจากไหตกตะลึง ชายผู้นั้นก็รีบกลับไปที่วัดอีกครั้ง พร้อมกับกราบขอขมาที่ล่วงเกินหลวงพ่อกลั่น อำนาจจิตของหลวงพ่อกลั่นนั้นมีมากมาย เรื่องนี้หลวงพ่ออั้นซึ่งเป็นอุปัฏฐากหลวงพ่อกลั่นได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังเมื่อครั้งที่เรียนวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อกลั่นว่า ขณะที่เรียนกรรมฐานนั้นหลวงพ่อกลั่นได้ให้หลวงพ่ออั้นไปนั่งปฏิบัติในโบสถ์ ขณะนั่งอยู่ หลวงพ่ออั้นมองเห็นหลวงพ่อกลั่นจากในนิมิตว่าเห็นท่านเดินจากกุฏิมานั่งอยู่ตรงหน้าคอยสั่งสอนว่าผิดตรงไหนควรทำอะไรอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องแปลกเพราะว่าหลวงพ่ออั้นท่านก็รู้ว่าหลวงพ่อกลั่นนั้นท่านอยู่บนกุฏิกำลังคุยเรื่องธุระกับญาติโยมที่มาหาท่านแต่ท่านก็ยังแบ่งร่างมาสอนหลวงพ่ออั้นในโบสถ์ได้ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นว่าหลวงพ่อกลั่นท่านเชี่ยวชาญวิชาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิชาฟันดาบหรือว่าต่อสู้ด้วยเพลงอาวุธแบบโบราณ และก็ยังมีวิชาด้านอื่นที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์อีกมากจนบางครั้งมีคนมาขอพบเพื่อลองวิชาซึ่งหลวงพ่อท่านก็รู้ด้วยญาณของท่านว่าคนคนนี้มาลองดีกับท่านเพราะอยากรู้ว่าหลวงพ่อกลั่นจะแน่จริงเหมือนกิตติศัพท์ที่ร่ำลือกันหรือไม่ คราวหนึ่งมีนักเลงมาขอลองวิชากับหลวงพ่อด้วยปืนยาวหลวงพ่อก็ยินดีให้ทดสอบโดยโยนผ้าให้ยิง นักเลงผู้นั้นก็เหนี่ยวไกปืนยิงไม่ยั้งแต่สิ่งที่ได้ยินนั้นมีเพียงเสียงไกปืนกระทบกับลูกกระสุน ไม่มีเสียงระเบิดขึ้นแต่อย่างใด คนลองดีถึงกับตกตะลึง หลังจากนั้นก็ลองหันกระบอกปืนยิงขึ้นฟ้าลูกปืนกลับระเบิดเสียงดังสนั่นไปทั่วฟ้า หลวงพ่อกลั่นบอกให้นักเลงผู้นั้นลองยิงอีกครั้งท่านก็โยนผ้าขึ้นฟ้า พอนักเลงผู้นั้นลั่นกระสุนออกไปก็ได้ยินเสียงดัง เมื่อเห็นด้วยตาตนเองดังนี้แล้วนักเลงต่างถิ่นถึงกับก้มลงกราบหลวงพ่อกลั่นด้วยความศรัทธาและก็เป็นที่โจทย์ขานกันทั่วอโยธยานับตั้งแต่นั้นมา หลวงพ่อกลั่นท่านยังมีวิชาลูกเบาหรือวิชาชาตรีซึ่งเป็นวิชาอยู่ยงคงกระพันวิชาหนึ่งของท่าน วิชาลูกเบาหรือวิชาชาตรีไม่มีการสักอักขระยันต์แต่มีการชักยันต์ซึ่งมีบทคาถาภาวนาในขณะที่ศิษย์ได้รับการถ่ายทอดจากครูอาจารย์จะโดนทุ่มด้วยของหนัก เช่นก้อนหินที่มีน้ำหนักมากๆแต่ผู้ที่ได้รับการครอบวิชาจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนโดนทุ่มด้วยของเบาๆแต่ถ้าไม่ได้เรียนวิชานี้มาถ้าโดนทุ่มขนาดนั้นอาจจะบาดเจ็บหนักได้ผู้ที่มาขอฝากตัวเป็นศิษย์จึงโดนทุ่มด้วยก้อนหินเป็นการขึ้นครูทุกคน นอกจากวิชาอาคมอันแก่กล้าของหลวงพ่อกลั่นอันเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองแล้ว เครื่องรางของขลังของท่านก็ทำขึ้นมาน้อยมาก แม้แต่เหรียญรูปเหมือนที่ท่านได้ปลุกเสกเองก็มีเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้น และปัจจุบันเหรียญของหลวงพ่อกลั่นก็นับได้ว่าเป็นเหรียญของเกจิอาจารย์ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย และถูกจัดให้เป็นเหรียญลำดับที่หนึ่งของเบญจภาคีเหรียญพระเกจิอาจารย์ของไทยเลยทีเดียว โดยเหรียญเก่าที่หายากมากและมีราคาเช่าที่สูงที่สุดเหรียญหนึ่งของไทย นั่นคือเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรก สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เพื่อนำปัจจัยไปบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ลักษณะเหรียญเป็นรูปเสมา ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อกลั่นนั่งสมาธิอยู่บนตั่งขาสิงห์ ล้อมรอบด้วยอักขระนะโมพุทธายะ มีอักษรโค้งตามรูปเหรียญอ่านว่า หลวงพ่ออุปัชฌาย์กลั่นวัดพระญาติ ด้านบนอ่านตามขวางว่า พศ สองสี่หกเก้า ด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันเดาะขัดสมาธิ มีอักขระสี่ตัว พุทธสังมิ มีอักษรระบุว่าจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถ เหรียญรุ่นแรกที่สร้างขึ้นในคราวนั้น นักนิยมพระเครื่องเรียกว่าพิมพ์ขอเบ็ด เนื่องจากปลายยันด้านหลังเหรียญมีลักษณะตวัดโค้งงอคล้ายกับเบ็ดตกปลา จำนวนการสร้างมีเหรียญเงินองค์ทอง หรือเหรียญเงินหน้าทองคำ สิบสอง เหรียญ ทำบุญเหรียญละ สิบห้า บาท เหรียญเงินองค์นาค หรือเหรียญเงินหน้านาค จำนวน ยี่สิบห้า เหรียญ ทำบุญเหรียญละ สิบบาท เหรียญเนื้อเงินล้วน ร้อยเหรียญ ทำบุญเหรียญละ ห้า บาท และเหรียญเนื้อทองแดง ทั้งกะไหล่ทองและไม่กะไหล่ รวม สามพัน เหรียญ ทำบุญเหรียญละ หนึ่ง บาท ผู้ที่ได้รับเหรียญไป ส่วนมากก็นิยมขึ้นคอเลย ไม่มีตลับหรือว่าเลี่ยมกันน้ำแบบที่ทำในปัจจุบัน จะมีบ้างที่นำไปเลี่ยมเงินหรือว่าเลี่ยมทอง แต่ก็เป็นการเลี่ยมจับขอบแบบธรรมดา ให้เหรียญได้สัมผัสกับผิวหนังตามคตินิยมแต่โบราณ เหรียญที่ตกทอดกันมาให้เห็นปัจจุบันนั้น จึงมีสภาพไม่คมชัดสมบูรณ์มากนัก และผู้ที่ครอบครองก็มักไม่ค่อยเปิดเผยต่อสังคมเช่นเดียวกัน หลวงพ่อกลั่น มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบ พรรษา เล่ากันว่าในวันที่หลวงพ่อจะมรณภาพ อีกานับร้อยนับพันตัว มาออกันทั่ววัด ส่งเสียงระเบงเซ็งแซ่ พอหลวงพ่อสิ้นลม อีกาเหล่านั้นก็เงียบเสียงเป็นปลิดทิ้ง แล้วโผบินจากไปเป็นกลุ่มๆ หลังจากนั้นอีกหนึ่งปี เมื่อถึงวันชาปนกิจร่างหลวงพ่อกลั่นเสร็จสิ้นพิธีการ รุ่งขึ้นมีการทำบุญอัฐิ อีกาเหล่านั้นก็กลับมาอีกครั้ง พวกมันบินมาเกาะที่เชิงตะกอนและบริเวณลานวัด จากนั้นก็พากันบินวนไปรอบๆอยู่สามรอบ และตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นอีกาที่วัดพระญาติการามอีกเลย ทิ้งท้ายกันด้วยบทสวดนี้มีชื่อว่าคาถาอิติปิโสบัวบาน เป็นคาถาที่หลวงพ่อกลั่นใช้ทำน้ำมนต์ ใช้ภาวนาในกรรมฐานเป็นประจำ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ ถ้าใครหมั่นภาวนาให้ไม่ขาด ทำจนเป็นกิจวัตร หมั่นสร้างความดีละเว้นความชั่ว แล้วนำดอกบัวที่ยังไม่บานปักใส่แจกันก็ดี นำมาลอยน้ำก็ดี และภาวนาไปเรื่อยๆ ท่านว่าดอกบัวจะบานอย่างน่าอัศจรรย์ พระคาถาอิติปิโสบัวบาน ตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระรัตนตรัยสามครั้ง อิติปิโสภควา มะอะอุ ทุกขัง กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อิติปิโสภควา อุอะมะอุ อนัตตาทุกขา อทุกขาธรรมา สวาสุนามรูปังทุกขัง สวาสุนามรูปังอนิจจัง สวาสุนามรูปังอนัตตา อรหังสัมมาติวาคะพะโท สวัสดีค่ะ